คาถาวิชามนต์เรียกจิตให้มารักมาหลง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อุกาสะ อุกาสะ ประสิทธิ ครูปู่เจ้าสมิงพราย กูจะใช้คุณมนต์คาถาทั้งหลายว่าเป็นต้น ว่าดินแสนแลลมฝน ว่าเขาไม้แลดินเนิน อย่าได้เมินตั้งจิต เร็วเอ๋ยฤทธิ์พระพายเจ้าเอ๋ย จงเร่งมาซับซาบเส้นเกษา โลมาผมขนพระยามนเร่งกลึงองค์ณกลึงโมกลึง พุทธกลึง ทากลึง ยะกลึง กูจะกลึงไส้ใหญ่แลตับปอด กูจะกลึงให้ตลอดทั้งบาดาล เอหิอย่าอยู่นานจงสร้างสมอย่างองค์ขจร เตือนทั้งนั่งเตือนทั้งนอนเตือนทั้งยืนเตือนทั้งกลางวันเตือนทั้งกลางคืนพระพายเจ้าเอ๋ยจงเร่งพายพัดผันพลันอย่าให้ช้า เอหิเรนังนะโมมะหังสัพพะปาปัง เอหิเอหิปริเทวันติ อุกาสะอุกาสะ ประสิทธิ ครูปู่เจ้าสมิงพราย กูจะใช้คุณมนต์คาถาทั้งหลายว่าเป็นต้น ว่าดินแสนแลลมฝน ว่าเขาไม้แลดินเนิน อย่าได้เมินตั้งจิต เร็วเอ๋ยฤทธิ์พระพายเจ้าเอ๋ย จงเร่งมาซับซาบเส้นเกษา โลมาผมขนพระยามนเร่งกลึงองค์ณกลึงโมกลึง พุทธกลึง ทากลึง ยะกลึง กูจะกลึงไส้ใหญ่แลตับปอด กูจะกลึงให้ตลอดทั้งบาดาล เอหิอย่าอยู่นานจงสร้างสมอย่างองค์ขจร เตือนทั้งนั่งเตือนทั้งนอนเตือนทั้งยืนเตือนทั้งกลางวันเตือนทั้งกลางคืนพระพายเจ้าเอ๋ยจงเร่งพายพัดผันพลันอย่าให้ช้า เอหิเรนังนะโมมะหังสัพพะปาปังเอหิเอหิปริเทวันติ อุกาสะอุกาสะ ประสิทธิ ครูปู่เจ้าสมิงพราย กูจะใช้คุณมนต์คาถาทั้งหลายว่าเป็นต้น ว่าดินแสนแลลมฝน ว่าเขาไม้แลดินเนิน อย่าได้เมินตั้งจิต เร็วเอ๋ยฤทธิ์พระพายเจ้าเอ๋ย จงเร่งมาซับซาบเส้นเกษา โลมาผมขนพระยามนเร่งกลึงองค์ณกลึงโมกลึงพุทธกลึงทากลึงยะกลึง กูจะกลึงไส้ใหญ่แลตับปอด กูจะกลึงให้ตลอดทั้งบาดาล เอหิอย่าอยู่นานจงสร้างสมอย่างองค์ขจร เตือนทั้งนั่งเตือนทั้งนอนเตือนทั้งยืนเตือนทั้งกลางวันเตือนทั้งกลางคืนพระพายเจ้าเอ๋ยจงเร่งพายพัดผันพลันอย่าให้ช้า เอหิเรนังนะโมมะหังสัพพะปาปังเอหิเอหิปริเทวันติ อุกาสะอุกาสะ ประสิทธิ ครูปู่เจ้าสมิงพราย กูจะใช้คุณมนต์คาถาทั้งหลายว่าเป็นต้น ว่าดินแสนแลลมฝน ว่าเขาไม้แลดินเนิน อย่าได้เมินตั้งจิต เร็วเอ๋ยฤทธิ์พระพายเจ้าเอ๋ย จงเร่งมาซับซาบเส้นเกษา โลมาผมขนพระยามนเร่งกลึงองค์ณกลึงโมกลึงพุทธกลึง ทากลึงยะกลึง กูจะกลึงไส้ใหญ่แลตับปอด กูจะกลึงให้ตลอดทั้งบาดาล เอหิอย่าอยู่นานจงสร้างสมอย่างองค์ขจร เตือนทั้งนั่งเตือนทั้งนอนเตือนทั้งยืนเตือนทั้งกลางวันเตือนทั้งกลางคืนพระพายเจ้าเอ๋ยจงเร่งพายพัดผันพลันอย่าให้ช้า เอหิเรนังนะโมมะหังสัพพะปาปังเอหิเอหิปริเทวันติ อุกาสะ อุกาสะ ประสิทธิ ครูปู่เจ้าสมิงพราย กูจะใช้คุณมนต์คาถาทั้งหลายว่าเป็นต้น ว่าดินแสนแลลมฝน ว่าเขาไม้แลดินเนิน อย่าได้เมินตั้งจิต เร็วเอ๋ยฤทธิ์พระพายเจ้าเอ๋ย จงเร่งมาซับซาบเส้นเกษา โลมาผมขน พระยามนเร่งกลึงองค์ณกลึง โมกลึง พุทธกลึง ทากลึง ยะกลึง กูจะกลึงไส้ใหญ่แลตับปอด กูจะกลึงให้ตลอดทั้งบาดาล เอหิอย่าอยู่นาน จงสร้างสมอย่างองค์ขจร เตือนทั้งนั่ง เตือนทั้งนอน เตือนทั้งยืน เตือนทั้งกลางวัน เตือนทั้งกลางคืน พระพายเจ้าเอ๋ย จงเร่งพายพัดผัน พลันอย่าให้ช้า เอหิเรนัง นะโมมะหัง สัพพะปาปัง เอหิ เอหิ ปริเทวันติ